สี่วันเกิดนี้รวยแรงบารมีพ่อตัวเองหนุนนำดวงชะตา รวยไม่สนใจใครอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูว่าสี่วันเกิดนี้มีวันเกิดใดบ้าง คนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคาร ดวงชะตารวยแรงไม่ทันตั้งตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาแบบนี้ห้ามแช่งใคร ห้ามพูดถึงใคร อาจจะทำให้ใครเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ตกตำแหน่งเงินหล่นลงจากฟ้า ท่านจะร่ำรวยโดยไม่ทันตั้งตัว เจอแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ควรระแวดระวังกับปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นควรที่จะระแวดระวัง ทำสิ่งดีๆไว้นะครับจะหนุนนำดวงชะตาท่าน ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนการถ่ายย้ายนะครับมีการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์ นะครับเปลี่ยนมือมาสู่มือท่าน นะครับสมบัติผัดกันชม โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาจะได้เจอสิ่งดีๆ นะครับผมเรื่องความรักเกิดขึ้นในโชคชะตา เจ็บปวดรวดร้าวเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาสำหรับท่านที่ยังโสด เงินทองไหลมาเทมารวยไม่รู้ตัวนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามานะครับเป็นเรื่องราวที่ท่านไม่แน่ใจว่ามันจะเข้ามาจริงเหรอ นะครับผมเขาเรียกว่ารวยไม่รู้ตัว นะครับดวงชะตาท่านกำลังจะแปรเปลี่ยนไปครับ ความสุขความเจริญจะบังเกิด การต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจเงินทอง การเซ็นสัญญากฎหมายร่างกฎหมายต่างๆควรที่จะต้องระแวดระวัง นะครับพูดจาพูดคุยระแวดระวังกับคำพูดของท่าน และท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย สุขสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาเปิด ดวงชะตาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายเพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับเงินทองอย่าใช้มากจับจ่ายมากเดี๋ยวจะหมดไป นะครับได้มาต้องรีบเก็บ จะได้มีเกณฑ์โยกย้าย นะครับ วันต่อไปคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันนี้บทจะรวยก็รวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนาวิ่งแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลา วัยกลางคนประสบความสำเร็จนะครับมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสะดวกสบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครอบครัวจะสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จราบรื่น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกท่านจะต้องสู้ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลานะครับดวงชะตาเปิดอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆเข้ามาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกลจะพูดคุยเจรจานะครับกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งดูถูกความคิดเห็นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดด้วยดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด คนบทจะดวงดีอะไรก็ดีไปหมดความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภและเสียงนำโชคก็ประเดประดังเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก ท่านจะเจอคู่ที่ใช่ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสมหวังยิ่งๆขึ้นไปอีก นะครับคู่ครองของท่านจะรู้สึกความรักที่แช่มชื่น สิ่งดีๆเข้ามาดวงบารมีวาสนาเปิด เศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเป็นบทเรียนที่สำคัญมารมี นะครับบารมีก็ถึงจะมานะครับถ้ามารไม่มี บารมีไม่เกิด นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งได้โชคลาภ ทำอะไรมันจะมีโชคลาภนะครับเงินทองวาสนาเข้ามาตลอดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ทำอะไรตกตำแหน่งความสุขความเจริญ นะครับมีโชคมีลาภท่านเคยได้ยินคำว่าดวงดีหรือไม่ นะครับดวงดีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปหมด ถ้าดวงไม่ดีอุปสรรคเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแต่ดวงดีทำอะไรมันก็แจ็คพอตทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงต่อให้ทำไม่เป็นก็รวยอยู่ดี นะครับดวงชะตาท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนั้นหรือเปล่า นะครับสังเกตโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแน่นอนครับ คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์ ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไปใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ เราแวะระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ เกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ท่านจะเจอคนในลักษณะนี้ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องหลบหลีกไม่ควรที่จะปะทะ ดวงชะตาแบบนี้มิอันควรที่จะปะทะกับใครบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ดุด่าใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่การสู้ครั้งนี้ไม่ควรที่จะต้องปะทะ สู้ด้วยสติปัญญา ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย บอกได้เลยว่าจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องการพัฒนามีเรื่องที่จะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแต่ใครบางคนกลับไม่มุ่งมั่น จะรอให้ใครบางคนทำให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะตัวท่าน เป็นผู้ที่มุ่งมั่นเอาจริงแต่ว่า จะหาโชคลาภเงินทองก็อยู่ในเกณฑ์ชะตาแต่อะไรบางอย่างมันมาขัดขวางนี่นะสิ ท่านควรที่จะต้องกราบนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาบอกว่าให้เรื่องร้ายออกไปให้หมด เมฆหมอกเมฆดำที่มาครอบงำ นะครับสิ่งเหล่านั้นกำลังจะมาลายหายสิ้นแต่ก็ขึ้นด้วยอยู่กับตัวท่านนั่นแหละ อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาท่านอยู่อย่าไปกลัวดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตา นะครับหนุนนำดวงชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าผิดศีลธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เหลืออยู่กับท่าน เราแวะระวังกับคำพูดได้ดีครูบาอาจารย์ต้องกราบไหว้ ดวงชะตานะครับโชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามานะครับอาจจะมีเฮเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ท่านรวยแรงปังประสมเร็จ มีโชคลาภในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ถูกรางวัลใหญ่ มีลาภลอยประสบความสำเร็จ ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปกปักคุ้มครองรักษา ปู่สิงห์สมิงพรายปกปักคุ้มครองรักษาปู่พิเภกโหราจารย์ ขอให้หนุนนำดวงชะตาท่านทั้งหลาย ให้พบปะแต่สิ่งดีๆให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองต่อแต่นี้ไป สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ